บักพริก ข้าวคั่ว หัวหอม สูตรบ่ตายโต แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล อื้อหือ หอมเด้อ หอมข้าวคั่ว
คั่วมา
มาพี่น้อง มื้อนี้ลาบเป็ด มื้อนี้สิมาลาบเป็ดสู่พี่น้องกิน <laughs> มา ใส่หยัง ใส่บักนาวลงไป อันดับแรกใส่บักนาวลงไปก่อน มื้อนี้ก้อย มันก้อยดอก ลาบเป็ดสู่พี่น้องกิน ใส่บักนาว ใส่บักพริก ชมกันไปเรื่อยๆ เมนูเด็ดสำหรับค่ำคืนนี้ บักพริก ข้าวคั่ว หัวหอม สูตรบ่ตายโต แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคล อื้อหือ หอมเด้อ หอมข้าวคั่ว
คั่วมาใหม่ๆ เอาชิมเบิ่ง
ซิมทีละ แซ่บบ่ มันก็บ่ต้องซิมดอก แซ่บแล้วแหละ <laughs> ลาบเป็ด ลาบเป็ดหนังต้ม แซ่บ
ๆ เสร็จแล้ว
มาซิมเบิ่ง ใส่หม้อต้มลงมา ลาบเป็ด ต้มเป็ด ข้าวสวยร้อนๆ พี่น้อง นี่มันเป็นลาบสุก ก็นี่ก็สุกกันละ แต่ว่ารอเลือด แล้วไปเจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ